กฎแห่งกรรมเรื่อง ค้นคว้าหาจิตของตน การฝึกหัดทำสมาธิภาวนาโดยเฉพาะแล้ว ก็คือการค้นคว้าหาจิตของตนเองนั่นเอง มนุษย์เรามีจิตทุกๆคน ทุกคนจึงได้เกิดมา ถ้าไม่มีจิตก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคน แต่ถ้าไม่รู้จักจิตของตนว่ามีกิเลสอะไรแล้ว เศร้าหมองด้วยประการใดนั้นจิตก็จะสะสมอารมณ์มาหลายภพหลายชาติ แล้วห่อหุ้มจิตไว้อย่างหนาแน่น จึงมองไม่เห็นจิตของตนเอง ไม่เห็นอารมณ์หรือกิเลสที่มันแสดงออกมา ฉะนั้นจึงต้องฝึกจิตให้มีอารมณ์เป็นอันเดียว ยังเหลือแต่จิตผู้รู้ คิดนึกปรุงแต่งเท่าอารมณ์นั้น คราวนี้จิตก็จะคิดนึกปรุงแต่ง ก็จะเห็นตัวจิตชัดเจนขึ้น เมื่อเห็นจิตชัดแจ้งแล้ว ก็จะสอนให้มันคิดนึกปรุงแต่งอะไรก็ได้ จะไม่ให้มันคิดนึกปรุงแต่งอะไรก็ได้ เรียกว่า จิตเป็นของตัวบังคับได้ ไม่ใช่ให้จิตมันบังคับเรา กิเลสทั้งหลายมีกามวิตกเป็นต้น เข้ามาเราก็รู้โทสะโมหะมานะทิฏฐิ สัพพกิเลสทั้งหลายจะเข้ามา และจะเกิดขึ้นด้วยวิธีใดๆนั้นเราก็รู้ทันทั้งหมด กิเลสไม่ได้อยู่ที่จิต แต่จิตมันปรุงแต่งแล้วก็รับเข้ามาห่อหุ้มในใจไว้ต่างหากล่ะ ถ้าจิตเป็นกิเลสแล้ว ที่ไหนเลยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย จะทำจิตให้บริสุทธิ์ใสสะอาดได้ ผู้มีปัญญาชำระจิตกับกิเลสออกจากกันได้นี่เอง จิตของท่านจึงบริสุทธิ์ใสสะอาดได้ เปรียบเหมือนเพชรที่ฝังอยู่ในใต้ดิน ไม่ทราบว่ากี่หมื่นกี่ล้านปีก็ยังใสแจ๋วอยู่อย่างนั้น เมื่อคนขุดขึ้นมาล้างน้ำแล้วก็ยังใสสะอาดตามเดิมได้ จิตเป็นของเร็วและไวที่สุดยิ่งกว่าเข็มทิศที่เป็นวัตถุธาตุมีอะไรทำให้กระเทือนนิดเดียวก็ไหวติงได้ จิตที่เป็นนามธรรมยิ่งเร็วกว่านั้นตั้งร้อยเท่าพันเท่า ถ้าจะเปรียบเสมือนการสร้างบ้านเรียกว่ายกหลังคาคาดกลอนแล้วจึงจะรู้ตัว บางคนผู้มีนิสัยทำสมาธิมาแต่ชาติก่อนแล้ว พอได้ฝึกหัดอานาปานสติ จิตรวมเป็นอุคคหนิมิตนิดเดียว วิ่งเข้าไปยึดปรุงแต่งให้ตนเห็นดวงเห็นดาวเห็นแสงสว่างจ้า แล้วก็เข้าใจว่ารุ่งสว่างแล้วรีบออกจากสมาธินั้นเลยมืดตื้อไม่เห็นอะไร บางคนภาวนาไป พอจิตรวมเป็นอุคคหนิมิต มองเห็นตัวของตนเองนอนเน่าเฟะ ตกใจเสียดายร้องไห้สะอึกสะอื้นก็มี บางคนเกิดเห็นหลายๆอย่างเช่น เห็นตัวใจของตนใสสว่างหรือเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กบ้าง องค์ใหญ่บ้าง แล้วแต่จิตของแต่ละคนนั้นจะปรุงแต่งเอา ทั้งหมดนี้ล้วนแต่จิตไปปรุงแต่งเอาทั้งนั้น แล้วจิตก็จะชอบใจยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจริงเป็นจัง เป็นเครื่องผูกมัดจิตของตนเรานั้นให้ติดอยู่ในนั้น เป็นนานแสนนานกว่าจะหลุดพ้นจากนิมิตได้ไม่ใช่ง่าย ต้องพยายามแยกจิตของตนกับนิมิตให้ออกจากกันให้ได้ แล้วจึงจะรู้ว่าเรานั้นติดนิมิต หรือต้องมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญมาอธิบายแก้ไขให้ จึงจะหลุดพ้นได้ แต่คนอื่นแก้ไขให้นั้นยากนะ มักจะไม่เชื่อกัน สู้ตนเองแก้ไขตนเองไม่ได้ ตนเองแก้ไขตนเองก็จะได้ทั้งปัญญาและประสบการณ์อีกด้วย ของพันนี้เกิดขึ้นเพราะเราฝึกหัดสมาธิ ถ้าเราไม่ฝึกหัดสมาธิมันก็ไม่เกิด เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ผูกมัดตนเองให้ติดแน่นอยู่ในนั้น เราต้องมีภาษิตที่ว่า มีการผูกก็ต้องมีการแก้ มนุษย์ชาวโลกเขามีแต่การทำตนให้ติดอยู่กับโลก มนุษย์ในโลกนี้ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว เป็นผู้แก้เครื่องผูกมัดในโลกได้ เราเป็นลูกศิษย์มีครู คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะดำเนินตามรอยพระพุทธบาทของพระพุทธองค์ เราเกิดมาเป็นคนคนหนึ่ง เป็นพุทธบริษัท เป็นศิษย์มีครู พระพุทธองค์ทรงสอนให้พวกเราสละปล่อยวางหมด แม้แต่ตัวของตนเอง แม้แต่ตัวของเราเอง ก็ตรัสสอนให้เราปล่อยทิ้ง เพราะทุกๆคนเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ถึงเราไม่ปล่อย ตัวของเรามันก็จะต้องปล่อยอยู่ดีนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้สัญญาอารมณ์ ความคิดนึกปรุงแต่งนั้น ที่เราไปปรุงแต่งนึกคิดเอาเอง แล้วเอาเข้ามาเป็นของตนเองต่างหาก เมื่อสละปล่อยทิ้งเมื่อไร มันก็จะไม่มี ธรรมชาติบุญธรรมกรรมตกแต่ง ให้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีธาตุสี่ขันธ์ห้า อายตนะ เครื่องใช้ครบครันบริบูรณ์ เราใช้มัน มันใช้เรา สับเปลี่ยนกันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเราฝึกหัดอบรมจิตเห็นจิตว่า จิตนั้นมันมีอาการอย่างไร มันให้คุณและให้โทษอะไร มีประโยชน์และหาประโยชน์มิได้ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ก็จงเลือกใช้มันให้เหมาะสมแก่การเวลานั้นๆ อย่าไปใช้ให้เลอะเทอะเหลวไหลไร้สาระ ของเรามีมาแล้วต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด เมื่อเราใช้ไม่ได้ก็ต้องทิ้งมันไป ใครจะมาว่าเราได้ ของทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งอยู่บนโลกใบนี้ ต้องใช้ให้มันเป็นจึงจะเป็นประโยชน์ ถ้าใช้ไม่เป็นมันก็เกิดเป็นโทษได้ทันที ครั้งสุดท้ายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้พุทธบริษัททุกคน สละเครื่องผูกมัดร้อยรัดอยู่บนโลกใบนี้ เราเกิดมาบนโลกใบนี้ทุกคนต้องได้รูปธรรมนามธรรมมาด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบกันเลย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ของเหล่านั้นได้หมดด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นทางดีและทางไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นบาปหรือเป็นบุญ คุณหรือโทษ เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ตลอดความคิดนึกสัญญาอารมณ์ต่างๆได้ทั้งสิ้น เรื่องเหล่านี้เราใช้มาตั้งแต่หลายภพหลายชาติแล้ว แม้แต่ภพชาติปัจจุบันนี้ เราก็ใช้มันตั้งแต่วันที่เกิดกระทั่งถึงบัดนี้ ความคิดความอยากและความหิวโหยก็เป็นของเก่า ใช้ขันธ์อายตนะผัสสะก็ของเก่าๆ ความทุกข์ระทมใจ ความดีใจ หัวเราะเพลิดเพลินเจริญใจ ก็ใช้กายและจิตของเก่าอันนี้ทั้งนั้น ความจดจำว่าคนนั้นคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผัวเป็นเมีย เป็นลูกเป็นหลานว่าของกูของกู ก็ใช้ของเก่านี้ทั้งนั้น วนไปเวียนมาไม่รู้จักจบจักสิ้น ใช้ของเก่าแล้วลืมของเก่า เอามาใช้อีก ลืมอีก กินก็กินของเก่า กินแล้วถ่ายออกไปเทออกไปทั้งหมด แล้วกลับเกิดมาเป็นต้นไม้ผลไม้ แล้วก็หลงของเก่าว่าเป็นของใหม่ แล้วก็บริโภคเข้าไปอีก สิ่งสารพัดวัตถุ ต้นไม้ภูเขามนุษย์และสัตว์ ตลอดถึงความคิดความนึกและอารมณ์ของมนุษย์ทั้งปวงนั้น ล้วนแต่เอาของเก่ามาใช้สอยบริโภคทั้งสิ้น ถ้าไม่เอาของเหล่านี้มาบริโภคใช้สอยอีก โลกนี้ก็ขาดวิ่นหมดสิ้นเป็นตอนๆ ผลสุดท้าย โลกทั้งใบก็หมดสิ้นไปพร้อมกับมนุษย์เราอีกด้วย สรุปได้ว่า มนุษย์เกิดมาในกามโลกนี้ได้สมบัติเป็นกามโลก มีธาตุขันธ์อายตนะผัสสะเป็นเครื่องใช้ให้นึกคิดปรุงแต่ง ไปในกามคุณทั้งห้ามีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหลงติดผูกมัดอยู่กับอารมณ์ทั้งห้านี้ทั้งนั้น จมดิ่งอยู่ในภพทั้งสามนี้ไม่มีที่สิ้นสุด กามภพนั้นไม่ว่าจะทำการงานใดๆทั้งสิ้น นึกคิดปรุงแต่งใดๆทั้งหมด ต้องมีตัวกามเป็นต้นเหตุ มีความใคร่ความพอใจในสิ่งนั้นๆ เมื่อสำเร็จมาแล้วก็มีความใคร่ความพอใจติดสุขในผลสำเร็จนั้นๆ เมื่อไม่สำเร็จก็เดือดร้อนระทมทุกข์อย่างยิ่ง เป็นวิสัยของกามภูมิต้องเป็นอย่างนั้น สรุปได้ว่าคนบนโลกใบนี้ทั้งสิ้น ผู้ดีมีหน้าขี้ข้าทุกจน ล้วนแล้วแต่ติดอยู่ในกามสุขซึ่งมีขันธ์ห้าอายตนะ ในตัวเรานี้เป็นเครื่องใช้ ได้ผัสสะแล้วเสวยอารมณ์นั้นๆ รูปภูมิต้องฝึกหัดทำสมาธิให้ได้ฌานเสียก่อน จึงจะพูดกันรู้เรื่อง เอาเถอะถึงจะรู้หรือไม่รู้ เมื่อพูดถึงภูมิสามแล้วก็จำเป็นจะต้องพูดถึงรูปภูมิต่อไป รูปภูมินั้นผู้ฝึกหัดทำสมาธิได้อุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตแล้วเมื่อภาวนาไปต้องละทิ้งรูปกายภายนอก ที่เราเห็นกันนี้เสียก่อนแล้วจึงเห็นรูปกายภายในใจด้วยตนของตนเอง แล้วจึงพิจารณารูปภายในนั้นแล้วก็เกิดรูปนั้นเป็นไปต่างๆเป็นต้นว่าเห็นกายนี้เป็นของเปื่อยเน่ายังเหลือแต่กระดูกหรือขาดวิ่นเป็นชิ้นเป็นอันไป หรือพองใหญ่หรือแฟบลง หรือเห็นเป็นรูปเทวดาเป็นอินเป็นพรหมไป สุดท้ายแต่จะจินตนาการ บางคนตกอกตกใจถึงร้องไห้เข้าใจว่าเป็นสิ่งนั้นจริงๆก็มี แล้วจิตก็ไปจดจ้องอยู่แต่ภาพนิมิตนั้น จิตก็ปล่อยวางกามารมณ์เป็นบางครั้งบางคราไป นับว่าดีไปอย่างที่สละปล่อยวางอารมณ์หยาบๆได้ แต่ติดอารมณ์อันละเอียดเข้าอีกคือรูปภายในนั่นแหละ อรูปภูมิต่อจากรูปภูมิ คือฝึกหัดจิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนปล่อยวางรูปภายใน อันเหลือแต่จิตว่างอันเดียวจิตนั้นจึงถือเอาแต่อารมณ์อันเดียว ไม่ว่าพิจารณาไปในด้านไหนก็มีแต่ความว่างไปหมด ความจริงแล้วรูปจิตมีอยู่ผู้ที่ถือเอาอารมณ์นั้นแลเป็นรูปของจิตแล้วท่านไม่เรียกว่ารูปนี่คือเครื่องผูกมัดอย่างละเอียดของท่านผู้ดี ติดอยู่นานนับเป็นหลายร้อยล้านปี กว่าจะหลุดพ้นไปได้ที่อธิบายมานี้ล้วนแต่เป็นเครื่องผูกมัดของสัตว์โลก คือกามโลกรูปโลกและอรูปโลกธรรมชาติคือบุญกรรมนำให้มาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อสร้างความดีจิตใจก็จะค่อยเจริญขึ้นไปโดยลำดับจนเข้าขั้นรูปภูมิอรูปภูมิ พอเสื่อมจากนั้นก็ตกลงมาเป็นกามภูมิอีกวนเวียนอยู่ในภูมิทั้งสามหรือภพทั้งสามตลอดกาลนาน เรียกว่าเกิดมาแล้วสร้างภพสร้างชาติผูกมัดตัวเองเหมือนกับตัวไหมทำรังหุ้มห่อไว้ไม่ให้ไปไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศด้วยพระปัญญา พิจารณาเห็นแจ้งชัดด้วยความจริงที่ว่าโลกทั้งโลกเป็นเครื่องห่อหุ้มด้วยอวิชชา โมหะ มีภูมิทั้งสามเป็นเสมือนเรือนจำเป็นเครื่องอยู่ มีตัณหาอุปาทานเป็นเครื่องสัญญาไปมา มีกามารมณ์รูปารมณ์และอรูปารมณ์ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง พระพุทธองค์ทรงรู้อย่างนี้แล้ว จึงทรงเบื่อหน่ายคลายความใคร่ ความยินดีในภูมิทั้งสามนั้นด้วยวิปัสสนาญาณ เห็นภูมิทั้งสามนั้นเป็นเรื่องส่งนอกด้วยจิตของพระองค์เอง ส่งนอกในที่นี้หมายถึงส่งนอกด้วยกามารมณ์รูปารมณ์และอรูปารมณ์ มีแต่ไหลไปในอนาคตไม่เข้าถึงปัจจุบันสักที พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งชัดอย่างนี้แล้ว จึงทรงสละปล่อยวางจิตที่เป็นอดีตและอนาคตที่ปรุงแต่งภพทั้งสามเข้ามาอยู่เป็นกลางๆ คือตัวใจและรู้อยู่ว่าเป็นกลางๆภพชาติทั้งหมดไป การประพฤติกิจในพระพุทธศาสนาทั้งหมดมีการรักษาศีลฝึกหัดทำสมาธิและวิปัสสนาเป็นต้นนั้นก็คือต้องการค้นคว้าหาเหตุและผลสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำดีและชั่ว สิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมในสิ่งนั้นๆให้เห็นรู้เห็นตามเป็นจริงของสิ่งนั้นๆเท่านั้นแต่สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดก็ไม่เป็นจริงสักที เพราะเราพิจารณาส่งออกไปข้างนอก เห็นของไม่จริงจังแปรปรวนอยู่ร่ำไป การค้นคว้าส่งออกไปภายนอกพิจารณาของไม่เที่ยงแปรปรวนนี่แหละจึงต้องเป็นทุกข์ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที การพิจารณาของภายนอกจากตัวของเราจึงไม่ใช่ตัวของเรา และไม่เห็นตัวของเราจึงรักษาตัวของเราให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ นักปราชญ์ผู้ฉลาดจึงปล่อยทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของเราไม่มีแก่นสารวางสิ่งที่เป็นอดีตและอนาคตเสียแล้วเข้าอยู่ตรงกลางวางเฉยแล้วรู้ตัวอยู่ว่าเราวางเฉย เมื่อใจเข้ามาอยู่ตรงกลาง วางเฉยแล้วรู้ตัวว่าวางเฉย มันจะมีอะไรเหลือหรอภารกิจในพระพุทธศาสนาที่กระทำมาแล้วแต่ต้นนั้นก็เห็นจะสิ้นสุดลงเท่านี้นั่นเอง จากบทบรรยายหลวงปู่เทศ เทศลังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ